ณัชริยาไวยวงศักดิ์ค่ะ
ครับวันนี้พี่ทิพย์มาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
ชื่อ ลายเส้นค่ะ คิ้วสักคิ้วสามมิติ
ครับหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
ค่ะ ครูแป้งครูก้อยค่ะ
ฮะแล้วครูแป้งกับครูก้อยสอนเป็นยังไงบ้างครับ
สอนดีมาก ดีมากเลยค่ะ
ฮะพี่ทิพย์มาเรียนหลักสูตรนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดครับ
อยากมีกิจการของตัวเอง ค่ะ
ครับแล้วครูพี่ทิพย์ได้ search หาข้อมูลของสถาบันเราจากสื่อใดฮะ
จาก YouTube แล้วก็อินเทอร์เน็ต
ครับแล้วได้เปรียบเทียบกับสถาบันอื่นไหมครับ
ได้เปรียบเทียบค่ะ
ฮะแล้วทำไมถึงเลือกสถาบันนี้ล่ะครับ
ก็คิดว่าที่นี่ดีที่สุด <laughs> ในความรู้สึกนะคะ
ครับ ฮะแล้วพอได้มาเรียนกับสถาบันของเราแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
ประทับใจเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ แรกมาเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ น้องเขาดีต้อนรับดี
ฮะอยากให้พี่ทิพย์ฝากถึงผู้ที่กำลังสนใจมองหาที่เรียนหน่อยครับ
ก็ถ้าใครที่อยากสนใจจะเรียนคิ้วสามมิติลายเส้นอะไรนี่อยากให้มาเรียนที่นี่นะคะ ครูเขาสอนเอาใจใส่นักเรียนดีมากค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ทิพย์มากนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ